ชีวิตของหนูกับพ่อเลี้ยงปอนและแม่จูนดำเนินไปอย่างเรียบง่ายใต้หลังคาเดียวกัน พ่อปอนเป็นพนักงานขายในออฟฟิศย่านรังสิต ส่วนแม่จูนเป็นแม่บ้านเต็มเวลา คอยดูแลหนูอย่างดีเสมอมา ตลอดระยะเวลาสามปีเศษที่พ่อปอนเข้ามาในชีวิต แม่กับพ่อปอนก็รักกันดี และหนูก็รู้สึกอบอุ่นกับครอบครัวเล็กๆนี้ แต่เมื่อปีที่แล้ว โลกของหนูก็เปลี่ยนไป เมื่อโรคร้ายพรากแม่จูนไปอย่างไม่มีวันกลับ บ้านที่เคยมีเสียงหัวเราะของแม่ก็เงียบเหงาลงทันตา หนูจึงเหลือเพียงพ่อปอน พ่อเลี้ยงที่ดูแลหนูอย่างดีเสมอมา นับตั้งแต่วันที่แม่จากไป พ่อก็ทำหน้าที่ดูแลหนูไม่ให้ขาดตกบกพร่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน หรือการเป็นกำลังใจให้หนู จนกระทั่งหนูสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้สำเร็จ ตอนนี้หนูเป็นนักศึกษาปีหนึ่ง มหาวิทยาลัยอยู่ไม่ไกลจากบ้านมากนัก หนูจึงเลือกที่จะไปกลับทุกวัน บางครั้งพ่อปอนก็แวะมารับหนูกลับบ้าน ในช่วงปีที่ผ่านมา ร่างกายของหนูก็เติบโตเป็นสาวสะพรั่งอย่างรวดเร็ว ขาที่เคยเป็นแค่ขาเด็กหญิง ก็เรียวยาวขึ้นจนเป็นที่ต้องตา หน้าอกก็ขยายใหญ่ขึ้นจนคับเสื้อ ผิวพรรณก็เปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวลตามวัย ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ทำให้หนูรู้สึกมั่นใจ และสนุกกับการแต่งตัวมากขึ้น ไปมหาวิทยาลัยหนูมักจะเลือกใส่กระโปรงสั้นเหนือเข่าอยู่เสมอ ส่วนเวลาอยู่บ้านก็ชอบใส่กางเกงขาสั้นจุ๋มจิ๋ม เสื้อรัดรูปอวดสรีระ หรือชุดนอนผ้าซาตินบางเบาสั้นเสมอต้นขา ความใกล้ชิดระหว่างหนูกับพ่อปอนก็เพิ่มมากขึ้นตามกาลเวลาและสถานการณ์ เราอยู่กันแค่สองคนในบ้านหลังใหญ่ พ่อปอนก็เลยเป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งคนที่หนูอยากจะออดอ้อน วันหนึ่ง ขณะที่หนูเรียนเสร็จและเดินออกมาหน้ามหาวิทยาลัย ก็เห็นรถของพ่อปอนจอดรออยู่แล้ว หนูก้าวขึ้นไปนั่งข้างคนขับ พ่อปอนหันมามองหนู แล้วก็ส่งสายตาไปที่กระโปรงนักศึกษาตัวสั้นของหนู กระโปรงมันสั้นไปไหมจ้าลูกเจน จะเห็นกางเกงในอยู่แล้วนะ น้ำเสียงของพ่อปอนฟังดูเป็นห่วง แต่สายตาที่มองมาก็ทำให้หนูรู้สึกวูบวาบแปลกๆ หนูยิ้มหวานตอบกลับไป มันเป็นแฟชั่นค่ะพ่อ ใครๆเขาก็ใส่กันทั้งนั้นแหละ พ่อปอนไม่พูดอะไรต่อ แต่สายตาของเขาจับจ้องอยู่ที่เรียวขาของหนูอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะหันไปขับรถต่อ พ่อปอนเป็นผู้ชายที่ดูดีมาก มีผิวขาวตี๋ๆ หุ่นล่ำ มีกล้ามเนื้อแน่นๆ และซิกแพคชัดเจน เวลามารับหนูที่มหาวิทยาลัยทีไร เพื่อนๆของหนูก็มองเหลียวหลังทุกที วันนั้นเมื่อกลับถึงบ้าน หนูก็ขอตัวขึ้นไปอาบน้ำบนห้องนอนชั้นสองตามปกติ เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้ว หนูก็กำลังจะหยิบชุดชั้นในมาใส่
ปัง เสียงประตูห้องนอนหนูเปิดออก พร้อมกับการปรากฏตัวของพ่อปอนที่ยืนอยู่หน้าประตู ลงไปกินข้าวกันได้แล้วลูก พ่อปอนพูดเสียงเบา แต่ในวินาทีนั้น หนูยังไม่ได้ใส่อะไรเลย ร่างกายที่เปลือยเปล่าของหนูจึงปรากฏแก่สายตาของพ่อปอนเต็มๆ พ่อปอนชะงักไปเล็กน้อย ดวงตาของเขามองไล่ตั้งแต่เส้นผมที่ยังเปียกชื้น ลงมาถึงเรือนร่างของหนู พ่อปอนดูอึ้งไปพักหนึ่ง ก่อนจะพูดซ้ำด้วยน้ำเสียงที่สั่นพร่ากว่าเดิม ลงไป ลงไปทานข้าวกันเถอะลูก ความรู้สึกประหลาดบางอย่างก่อตัวขึ้นในใจหนู มันคือความตื่นเต้นนิดๆ ที่ได้เปลือยกายให้พ่อปอนเห็นโดยบังเอิญ คืนนั้น หนูจึงตั้งใจใส่ชุดนอนผ้าซาตินบางเบา สีชมพูอ่อน ที่รัดรุมจนเห็นส่วนเว้าส่วนโค้งอย่างชัดเจนลงไปกินข้าว ระหว่างกินข้าวพ่อปอนดูไม่ค่อยปกติ เขาดูเหมือนคนมือสั่นเล็กน้อย และมองมาที่หนูอยู่บ่อยๆ แต่หนูก็แสร้งทำเป็นไม่สนใจ และยังคงทำกิริยาท่าทางแบบสบายๆ อยากโชว์ร่างกายที่สวยงามขึ้นของตัวเองให้พ่อเห็น คืนนั้นพ่อปอนถามหนูด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง หนูมีแฟนหรือยังลูก หนูเคี้ยวอาหารช้าๆแล้วตอบว่า ยังค่ะพ่อ ไม่มีใครมาจีบหนูเลย พ่อปอนวางช้อนลงแล้วมองสบตาหนู หนูต้องรักษา virgin ไว้ให้กับคนที่หนูรักจริงๆนะลูก มันสำคัญมาก ผู้ชายทุกคนก็อยากได้ virgin ของคนที่เขารัก ถ้าเขารักหนูจริง เขาจะรอหนูได้ หนูยิ้มรับคำพูดของพ่อ และรู้สึกถึงความรักความห่วงใยที่พ่อมีให้ เย็นวันหนึ่งพ่อปอนกลับจากที่ทำงานด้วยสีหน้าเหนื่อยอ่อน เขาบ่นว่าปวดหลังมาก เพราะวันนี้ต้องยกของหนักที่ออฟฟิศมาทั้งวัน พ่อปอนสวมเสื้อกล้ามแขนกุดรัดรุมสีเทาอ่อน ที่เผยให้เห็นกล้ามเนื้อแน่นๆเป็นมัดๆดูน่าซบมาก หนูจึงอาสา มาค่ะพ่อ หนูจะนวดบ่าให้ หนูเริ่มนวดบ่าหนาๆของพ่อปอนเบาๆ สัมผัสจากมือหนูทำให้พ่อปอนกระตุกเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ หนูนวดไปให้พ่อเรื่อยๆ พ่อปอนก็ทำหน้าเคลิ้ม ดูผ่อนคลายขึ้นมาก หลังจากนวดบ่าสักพัก หนูก็เลื่อนมือลงไปนวดที่ขาของพ่อปอน ขาของพ่อปอนก็เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่ง และเมื่อมือหนูสัมผัสถึงต้นขาด้านใน เป้าของพ่อปอนก็กระตุกแข็งขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด หนูรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงนั้น และแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น นวดขาให้พ่อปอนนานขึ้น แล้วก็เลื่อนมือขึ้นไปนวดที่ต้นขาด้านในใกล้กับจุดสำคัญอย่างช้าๆ ไม่ไม่ไหวแล้วลูก พอแค่นี้แหละ พ่อปอนเอามือมาจับแขนหนูไว้แน่นแล้วพูดด้วยเสียงแหบพร่า
หลังจากวันนั้นพ่อปอนก็ดูแปลกไป สายตาที่มองมาที่หนูเริ่มไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันเป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความปรารถนา แล้วรู้สึกผิดในเวลาเดียวกัน พ่อมองหนูนานขึ้น และไม่กล้าสบตาหนูตรงๆ คืนวันหยุดเรียน หนูขอพ่อปอนไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนในยามค่ำคืน พ่อปอนอนุญาต แต่กำชับว่าอย่ากลับดึกนัก คืนนั้นหนูดื่มไปเล็กน้อยกับเพื่อนๆ เมื่อกลับถึงบ้านประมาณห้าทุ่มกว่าๆ หนูรู้สึกมึนหัวเล็กน้อยจากฤทธิ์แอลกอฮอล์ และความรู้สึกประหลาดบางอย่าง ก็ก่อตัวขึ้นในใจ คล้ายกับความต้องการที่จะเติมเต็มอะไรบางอย่างที่ขาดหายไป หนูเปิดประตูเข้าบ้าน ก็เห็นพ่อปอนยังไม่นอน พ่อนั่งดูโทรทัศน์อยู่คนเดียวที่ห้องรับแขก กลับมาแล้วเหรอลูก เป็นยังไงบ้าง สนุกไหม พ่อปอนหันมาถาม สนุกดีค่ะพ่อ แต่ดื่มไปหน่อยก็เลยรู้สึกมึนๆเพลินๆ หนูตอบไปตามตรง พ่อปอนจ้องมองใบหน้าหนูอย่างพิจารณา สายตาที่มองมาในคืนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว มันเต็มไปด้วยไฟปรารถนาที่ยากจะปิดบัง หนูเองก็ไม่หลบตาพ่อ สบตากลับไปอย่างตั้งใจ และในแววตาของหนูก็คงจะมีสิ่งที่พ่อต้องการเห็นอยู่เช่นกัน หนูบอกพ่อปอนว่า หนูขอตัวขึ้นไปนอนก่อนนะคะ เมื่อขึ้นมาถึงห้องนอนชั้นบน ความรู้สึกที่อยากจะเติมเต็ม อยากจะถูกครอบครอง ก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ถูกซ่อนไว้ลึกๆในใจกำลังจะถูกปลดปล่อย หนูตัดสินใจเรียกพ่อปอนขึ้นมาบนห้อง ก๊อกก๊อก พ่อปอนเปิดประตูเข้ามาอย่างช้าๆ มีอะไรหรือจ้ะลูก หนูยืนหันหลังให้พ่อปอน มือกำลังพยายามปลดตะขอยกทรงที่พันกันอยู่ข้างหลัง หนูถอดยกทรงไม่ออกค่ะพ่อ ถอดให้หนูหน่อยได้ไหมคะ หนูพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนอ้อน พ่อปอนเดินเข้ามาใกล้ ร่างสูงใหญ่ของเขาประกบอยู่ด้านหลังหนู มือของเขาเอื้อมมาที่ด้านหลังของหนู ไม่ได้สัมผัสแค่จะขอยกทรง แต่สัมผัสไปถึงผิวเนียนๆที่เอวและแผ่นหลัง
นิ้วของพ่อปอนปลดตะขอยกทรงออกอย่างช้าๆ แล้วเลื่อนมือทั้งสองข้างมากอดรัดเอวของหนูไว้ จากนั้นก็ค่อยๆสัมผัสไปทั่วร่างของหนูอย่างแผ่วเบา และเต็มไปด้วยความเร่าร้อน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น เป็นไปตามความต้องการอันเร่าร้อนของคนทั้งคู่ พ่อปอนค่อยๆโน้มตัวลงมา ประทับริมฝีปากกับหนูอย่างอ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยอารมณ์ที่พุ่งพล่าน สัมผัสอันเร่าร้อนที่ถูกอัดอั้นไว้มานานของคนทั้งคู่ ระเบิดขึ้นมาในทันที ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง เหลือไว้เพียงความต้องการที่จะรวมเป็นหนึ่งเดียว ให้สมกับความรักที่ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ร่างกายของเราเคลื่อนไหวสอดประสานกันอย่างเร่าร้อนและกลมกลืน พลังงานที่ถูกกดเก็บไว้ ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างรุนแรง ความรักและความปรารถนาอันแรงกล้า เปลี่ยนให้สัมผัสที่หนักหน่วง ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความอ่อนโยน และจบลงด้วยสัมผัสอันแสนอบอุ่นที่อกของพ่อปอน ความเงียบสงบเข้าปกคลุมห้องอีกครั้ง เหลือไว้เพียงเสียงหอบหายใจเบาๆ ของคนสองคนที่ได้เติมเต็มความต้องการในส่วนลึกของหัวใจอย่างสมบูรณ์